ครอสโอเวอร์ สมรรถนะสุดคุ้มค่าและน่าใช้กับเจ้า Subaru XV สองจุดศูนย์ i-P โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวจะตามไปดูครับว่าเจ้าคันนี้มีอะไรน่าสนใจยังไงกันบ้าง ไฟหน้า Multi Reflector Halogen ไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ภายในห้องโดยสารโทนสีดำ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังเดินตะเข็บด้ายสีส้มคู่ เบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า ชุดมาตรวัดพร้อมจอ เอ็ม ไอ ดี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift หน้าจอแสดงข้อมูล Premium Cluster Info Center Display เครื่องเสียงหน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที แป้นเบรกคันเร่งอลูมิเนียมแบบสปอร์ต เครื่องยนต์เบนซินบ็อกเซอร์ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ออกรถกับเรา ห้าสิบห้า บาท แถมยังมีการรับประกันให้คุณอีก ห้า ปี ห้าหมื่น กิโล มีเลขาฉุกเฉินดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังมีรถให้คุณใช้ระหว่างซ่อม หากคุณสนใจเจ้า Subaru XV สองจุดศูนย์ i-P โฟร์ Wheel คันนี้ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม